สวัสดีค่ะ อยู่ในช่อง YouTube แม่นมเปรี้ยวน่ารักนะคะ หนูนาจะเอาข้าวไปให้ น้องดำ น้อยแล้วก็น้องเปรี้ยวซ่านะคะ อังเคอร์นี่ขั้นโกมะ โก มามาโก ขั้นมา ด้วน ด้วน แดงน้อยเปรี้ยวซ่า มาลูกมามามากินข้าวเร็วๆเร็วๆมาเร็วๆเร็วๆ เช้ามากากินหมด มาดำน้อยลูกมาฮะ เด็กๆกินข้าวอยู่นะคะ เปียซ่าอยู่ตรงนี้เปียซ่ากลัวไม่ได้กิน ดำน้อยกินเปียซ่าไปเล็มละ พี่ด้วนนะคะพี่ด้วน พี่ด้วนก็เป็นหมาจรทุ่งหญ้าริมเลเหมือนกันนะคะ หนูนาก็เคยให้ข้าวน้องอยู่นะเป็นเพื่อนเขาอยู่เล่นกับน้องๆมาตั้งแต่น้องเด็กๆอยู่นะ โอ้ยหางตกหมดเลยลูกค่อย ดีใจนะคะที่ได้เห็นน้องๆนะคะ น้องก็รักลุงมากเลยนะแม่ดำพาวิ่งตามแต่เด็กๆโชคดีนะคะที่ ลุงยังเมตตาน้องๆอยู่นะคะ ถึงจะไม่ครบก็ตามนะเมื่อกี้หนูนาถามเขาว่า เห็นหมาม้าโกไหม อาจจะฟังหนูนาไม่รู้เรื่องก็เลยตอบไม่ได้ เดี๋ยวหนูนาจะเอาโทรศัพท์เครื่องที่มีรูปของน้องดำมาให้แกดูนะคะพรุ่งนี้ อิ่มแล้วเหรอลูก ด้วน แม่ดำไปไหนลูก เพื่อนดำไปไหน ด้วนเห็นเพื่อนดำไหมลูกเขาหางสั้นนะคะหนูนาก็เลยเรียกด้วนนะ น่ารักนะคะขี้เล่น ชอบเล่นกับน้องๆมาตั้งแต่น้องๆเด็กๆนะ ให้ข้าวมาตั้งแต่อยู่ทุ่งหญ้าโน่น จนมาอยู่ ริมเลนี่สองตัวไปกินแล้วนะ เปียวซ่ากับดำน้อย เดี๋ยวสายกว่านี้หน่อยหนูนาจะไปหาหน้าดำนะคะ อ่านอนรอแล้วเลื่อนนั้น รถลูกหล่อ รถลูกหล่อครับ รถลูกหล่อครับอ้วนจังเลยเธอนี่กินเก่งตะกะ แม่หนูนาครับด้วนจำแม่หนูนาได้นะครับ แม่หนูนาเคยให้ข้าวผมนะครับ พี่ด้วนจะดูแลน้องๆนะครับแม่หนูนาครับ พี่ด้วนจะอยู่เป็นเพื่อนน้องๆนะครับอืม น้องๆก็มีเปรี้ยวซ่านะครับผอมมากเลยเปรี้ยวซ่าอิ่มแล้วเหรอลูก อิ่มหรือหมดนี่พี่ด้วนกินหมดนี่ จุ๊บจุ๊บเอาจุ๊บจุ๊บกันแล้วจุ๊บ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 อืม ไม่ใช่แม่ดำนะลูก อดมดากเขา ไม่ใช่จะเอาน้องทำเมียนะด้วนนะ โอ้ยเด็กๆก็ดีใจนะคะ เขาก็ วิ่งตามลุงตั้งแต่เด็กๆนี่เนาะ ลุงมาซื้อปลานะคะมาซื้อปลาที่ท่าเรือ คุยกันยังไม่รู้เรื่องนะคะ เดี๋ยวไปฝึกภาษาจีนก่อน ค่อยมาคุยกับลุงใหม่ เปียวซ่า ลูกเปียวซ่ากินไก่ไหมเดี๋ยวแม่เอาไก่มาให้นะวันพรุ่งนี้นะ เอ้ยเปียวซ่าแม่ดำไปไหนลูกหืม โอ้โหไปหาลุงละดำน้อยยังเล็มอยู่นะคะ นี่ลุงก็มีข้าวมาให้ ด่วนไปแย่งต่อลุงให้ข้าวเปียวซ่าโอ้ยด่วนแย่งน้อง นี่นะคะ ผู้ใจบุญเมตตาต่อน้องๆคอกของแม่ดำก็คือลุงคนนี้นะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ ช่อง YouTube แม่น้ำเปรี้ยวน่ารักค่ะ นี่กามาแล้วกา ขอให้น้องอยู่รอดปลอดภัยทุกตัวค่ะ แล้วก็ให้เจอตัวอื่นๆด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะ อันเคิลค่ะ ที่เอาข้าวมาให้น้องๆนะคะ เป็นผู้ใจดีมีเมตตานะคะ เมื่อกี้หนูนาไปถาม uncle นะคะ ว่าเห็นแม่ของน้องๆไหม uncle บอกว่าไม่เห็นนะคะ ไม่เห็นแม่ดำ อ่าไม่เห็นแม่ดำเลยนะคะ เห็นแค่สองตัวนี้แหละแกบอก อ่าโอ้สาธุให้แม่ดำได้น้องๆรอดปลอดภัยเด้อค่ะ แล้วก็แดงน้อยด้วยนะคะ อีกตัวนะ แดงน้อยน่าจะตามแม่ไปนะคะ นี่เปียวซาก็มาหา uncle นะคะ มาหาลุงดำน้อยก็มาหาลุงอยู่ตรงนี้แล้วก็พี่ด้วน นี่นะผู้ใจดีมีเมตตากับน้องๆนะคะ ลุงท่านนี้นั่นเอง โชคดีของเพียวซ่ากับ ดำน้อย ที่วิ่งตามลุงเนาะ ขอบคุณแม่ดำที่พา ลูกๆวิ่งตามลุงแต่เล็กๆนะ อืม ดำน้อยลูกดำน้อยดำน้อยแม่ดำไปไหนลูกหืม ดำน้อยแม่ดำกับน้องๆไปไหนลูก เปียวซ่าเปียวซ่า เปียวซ่าลูกแดงน้อยไปไหน เปียวซ่าเห็นแดงน้อยไหมลูกหืม เปียวซ่า เห็นแดงน้อยไหม เห็นน้องๆไหมลูกหืมแม่ดำไปไหนแม่ดำไปไหนเปียวซ่าเปียวซ่าเอ้ยเปียวซ่าเอ้ยสงสารจังเลยลูกเอ้ยอยู่กับลุงนะลูกนะเจ็บขาด้วยนะ ขอให้ขาหายเร็วๆอยู่รอดปลอดภัยนะลูกนะ อยู่ตรงโขดหิน อ่าทางไปท่าเรือนะคะ อ่า แล้วก็ริมทะเลนะโอ้โหกินอิ่มแล้วนอนกันบนโขดหิน ดำน้อยกินต่อ ดำน้อยแม่ไปไหนลูกหืม แดงน้อยไปไหนลูกดำน้อย ตอนนี้ก็ประมาณหกนาฬิกาต้นๆนะคะหนูนาออกจากบ้านมาหกนาฬิกาเนาะ นี่นะสายกว่านี้ไม่ได้นะคะสายกว่านี้กาแยกกินหมดนะ หนูนาก็เลยคิดว่า สองวันที่ผ่านมา เอาข้าวมาให้น้องๆกาแย่งกินหมดนะคะ ก็เลยคิดว่าลองมาแต่เช้าดู แล้วเราก็เจอ อ่าผู้ใจบุญนะคะเจอลุงนี่ด้วยนะ ขอบคุณค่ะ สองตัวนี้มากินน้ำนะคะ กินน้ำที่คนเขากินไม่หมดนะ <laughs> อ่ะลูก กินน้ำที่อยู่ในแก้ว กินน้ำที่อยู่ในแก้วที่เขากินไม่หมดโอ้โหเลยปากริบๆเลยเปรี้ยวซ่าเอ้ยลูกเดี๋ยวแม่ไปหาเศษน้ำมาให้กินนะ เดี๋ยวแม่ไปหาน้ำมาให้แล้ว มากินน้ำลูกมากินน้ำเออเปรี้ยวซ่าได้กินน้ำแล้วนะคะแม่ไปเอาน้ำ เศษ น้ำอ่ากับขวดเศษที่มีน้ำขังอยู่เนาะ ที่คนเขากินไม่หมดโอ้โหเปรี้ยวซ่าได้กินน้ำอร่อยแล้วเหรอลูกหืม ดำน้อยรอก่อนลูกดำน้อย เด็กๆกินน้ำนะคะ มากินลูกกิน ไปละ ไปแล้วเห็นอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ ไปแล้วเปรี้ยวซ่า ขอน้องๆอยู่รอดปลอดภัยนะคะ ขอบคุณค่ะที่รับชมค่ะไปแล้ว uncle ก็ไปเช่นเดียวกันนะ หนูนาพูดกับเขาว่าโอเค uncle thank you โอเค uncle ขอบคุณพรุ่งนี้เจอกันแกบอกฮ่าฮ่า อ่าไปละด้วนมาละ วิ่งตามลุงอ่าดำน้อยออกมา วิ่งตามลุงไหม วิ่งอ่าวิ่งนะคะเปรี้ยวซ่ารออยู่ข้างหน้าแล้ว นี่นะคะน้องๆอยู่รอดปลอดภัยเพราะอย่างนี้นี่เองนะคะเพราะมีลุงคอยดูแลอยู่ ถามเขาดีแล้วนะคะเขาไม่เจอแม่ แม่ดำและน้องๆแต่เขาเจอหน้าดำอยู่นะคะ คุยกันแล้วว่าหน้าดำอยู่ทางโน้นนะคะเดี๋ยวสายกว่านี้หน่อยจะเข้าไปหาหน้าดำกันค่ะ